เดี๋ยวเรามาชมภายนอกกันนะครับว่ารายละเอียดของเจ้า Accord คันนี้เป็นยังไงกันบ้างนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับ เป็นตัว 2.4 นะครับ ตัว EL นะครับ ปี 2011 นะครับ ภายนอกนะครับ รถบอดี้สวยนะครับ โครงสร้างเดิมนะครับ ไม่มีชนนะครับ หน้าเดิมหลังเดิมนะครับ กันชนหน้านะครับ เดิมๆจากโรงงานนะครับ มีไฟสปอตไลท์นะครับ ไฟหน้าสวยใสนะครับ แล้วก็ โลโก้ H นะครับ โลโก้แดงนะครับ เปลี่ยนโลโก้ใหม่นะครับ ล้อก็ยังเป็นล้อเดิมๆนะครับ ล้อเดิมจากโรงงานนะครับ กระจกมองข้างก็จะมีไฟเลี้ยวด้วยนะครับ สภาพสีนะครับ สภาพสีสวยเงางามนะครับ ไม่มีริ้วรอยนะครับ สีเต็มเลยนะครับ สีสวยงามมากนะครับ ไม่มีริ้วรอยนะครับ แล้วก็ตัวบอดี้เองก็สวยด้วยนะครับ เซ็นเซอร์นะครับ เซ็นเซอร์รอบคันนะครับ เซ็นเซอร์ถอยก็จะมี 4 จุดนะครับ ด้านท้ายก็จะมีโลโก้ H สีแดงด้วยนะครับ ไฟท้ายขาวแดงสวยๆเลยนะครับ นี่นะครับภายนอกนะครับ สวยงามนะครับ สีไม่มีริ้วรอยนะครับ ล้อก็ยังเป็นล้อเดิมๆนะครับ สีสวยเงางามนะครับ สำหรับเจ้า Accord คันนี้นะครับ ระบบไฟหน้าไฟตัดหมอกใช้งานได้ครบนะครับ สวยๆเลย ในส่วนของภายในนะครับ ภายในก็จะเป็นภายในดำนะครับ เป็นหนังดำ จากโรงงานเลยนะครับนะฮะ เบาะคู่หน้าจะเป็นเบาะไฟฟ้านะครับ ปรับไฟฟ้านะครับ คู่หน้าใช้งานได้ปกตินะครับ พวงมาลัยนะครับ สวยงามนะครับ มัลติฟังก์ชันนะครับ เป็น cruise control ไปในตัวด้วยนะครับ แผงข้างนะครับ แผงข้างสวยงามสะอาดสะอ้านนะครับ กระจกมองข้างนะครับ พับไฟฟ้านะครับ ปรับไฟฟ้าได้ด้วยนะครับ เบาะมี memory นะครับ นะฮะ นี่นะครับ พวงมาลัยสวยงามนะครับ เครื่องเสียงเดิมๆนะครับ นะฮะ คันนี้วิ่งมาแค่ 140,000 เท่านั้นเองนะครับ สตาร์ทให้ดูเลยนะครับ ภายในก็จะเป็น คอนโซลกลางก็จะมีลายไม้นะครับ สวยๆนะครับ ตัวนี้ Airbag 6 ใบนะครับ มี Airbag 6 ใบนะครับ แผงข้างสวยๆนะครับ ข้างหลังก็จะมี เท้าแขนนะครับ พักแขนด้านหลังด้วยนะครับ แล้วก็มี ม่านไฟฟ้านะครับ ม่านหลังไฟฟ้าด้วยนะครับ นี่นะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ เครื่องเสียงเดิมๆนะครับ แอร์เย็นปกตินะครับ มีจอ ภายในรถนะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ แล้วก็มีบลูทูธในตัวด้วยนะครับ สำหรับเจ้า 2.4 คันนี้นะครับ สวยสมบูรณ์ครับภายในสะอาดสะอ้านนะครับ เรามาดูเครื่องยนต์กันนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง 2004 นะครับ K24 นะครับ สวยงามนะครับ ดูฝากระโปรงนะฝากระโปรงเดิมๆเลยนะครับ ซุ้มล้อด้านขวานะครับมีเพจยังเดิมนะครับเพจไม่เคยแกะนะครับ น็อตฝากระโปรงก็ไม่เคยถอดนะครับ นี่นะฮะ ซุ้มโช้คฝั่งซ้ายก็ยังเดิมๆนะครับ น็อตฝากระโปรงก็ไม่ได้ถอดไม่ได้แกะเหมือนกันนะครับ ฝากระโปรงหน้าโลโก้อะไรก็ยังอยู่ครบนะครับสวยงามนะครับ เครื่องยนต์ตัวนี้นะครับเป็นเครื่อง 2004 นะครับ K24 นะครับ ใช้งานได้2ระบบนะครับใช้ได้ทั้งน้ำมันและก็แก๊สนะครับแก๊สนี่ก็เพิ่งติดตั้งได้ไม่นานนะครับ น่าจะประมาณปีเดียวนะฮะที่ติดแก๊สมานะครับก็ช่วงที่น้ำมัน แพงนะฮะอันนี้ตอนนี้เราสตาร์ทเครื่องอยู่นะครับ นะเครื่องเดินนิ่งเรียบปกตินะครับ นะฮะ ด้านหน้าเดิมนะครับรถหน้าเดิมหลังเดิมนะครับ ห้องเครื่องสะอาดสะอ้านนะครับ ติดแก๊สก็ประหยัดนะครับเครื่อง 2004 นะครับ เครื่องเกียร์สมบูรณ์นะครับเรา test แล้วนะครับ เรามาชมด้านท้ายกันนะครับ นะฮะด้านท้ายนะครับก็จะมีถังแก๊สนะครับ ตรงนี้ก็จะมีถังแก๊สนะครับเป็นถังแคปซูลนะครับ ใหม่ๆเลยนะครับ นี่มุม ท้ายด้านขวานะครับเดิมๆนะครับ ไม่มีจิ้มตูดไม่มี จิ้มมานะครับ สวยเดิมนะครับ ด้านท้ายนะครับ เดิมนะครับ แล้วก็มีล้ออะไหล่นะครับอยู่ด้านล่างนะครับ นะฮะล้ออะไหล่ตรงนี้นะครับ แล้วก็มีแม่แรงนะครับ แล้วฝั่งนี้ก็เป็นเครื่องมือนะครับ ดูล้ออะไหล่ยังใหม่ๆอยู่เลยนะครับ นี่ฮะ ท้ายสวยงามนะครับ รถคันนี้บอดี้สวยนะครับสวยทั้งหน้าและหลังเลยนะครับภายในก็สะอาดสะอ้านนะครับได้สีขาวด้วยนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจเจ้า Accord ตัว G8 นะครับ เครื่อง 2004 นะครับ ตัวนี้นะครับ เราตั้งราคาไว้ที่ 399,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ 399 นะครับ ลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์นะครับ หรือว่าลูกค้าท่านใดนะครับ มีรถเก่าจะมาแลกมาเทิร์นนะครับ เข้ามาคุยกันได้นะครับ นี่นะฮะรถสวยงามพร้อมใช้งานได้เลยนะครับ รถบ้านกัปตันโจ๊กยินดีให้บริการนะครับ ติดต่อเข้ามานะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ลองไปจ้างเขาก็